สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับและมาถึงในบ้านเรานะครับ ต้องบอกว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 รอบใหม่นะที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับไม่ว่าประเทศไหนๆจะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยดูเหมือน ยังไม่ถึงจุดสูงสุดของมันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีว่ามีวัคซีนนะครับออกมาแล้ว แต่ใน ความเป็นจริงเราต้องมองเห็นว่า สถานการณ์เนี่ย ยังอยู่ในสภาวะที่ สุ่มเสี่ยง นะที่ จะเป็นตัว ทำให้สภาวะทางเศรษฐกิจ ถดถอยยังมีต่อเนื่องต่อไป การฟื้นตัว ยังลุ่มๆดอนๆนะครับ ซึ่งตลอดปี 64 คิดว่าก็ยังหนักไม่แพ้ปี 63 แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มาชวนคุยกันในคลิปนี้ก็คือว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่เนี่ย นะเส้นทางที่เรามองเห็นนะในการแพร่ระบาดไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันสะท้อนวิถีชีวิตสังคมนะครับ นะเรามองเห็นการแพร่ระบาดของมันไปเนี่ยนะ มันไปในตามทิศทาง นะหรือว่าช่องว่างช่องโหว่ นะหรือว่าจุดอ่อนจุดบกพร่องในระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับรวมถึงในบ้านเรา เราจะมองเห็นนะครับว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่ที่รุนแรงขึ้นกว่ารอบแรกๆเนี่ย มันเกิดมาจากการกระทำของมนุษย์เองนะครับ เปรียบเสมือนว่าโควิด -19 เนี่ยนะเป็นตัวเปิดของบททดสอบ นะครับโควิด -19 แพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยมันมาเปิดเผยให้เห็นถึงความทุศีลการทุจริตคอร์รัปชัน อบายมุขนะครับในสังคม ทั่วโลกนะครับรวมถึงในบ้านเรา เราจะมองเห็นเลยนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย นะมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามนุษย์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับถ้ามนุษย์เนี่ยใช้ศีลธรรมนำหน้านะครับ ใช้ชีวิตด้วยความมีสติปัญญามากขึ้น นะไม่ว่าจะเป็น ทุกชนชั้นแหละครับนะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นนำชนชั้นบนอีลิทชนชั้นกลางหรือล่างเนี่ย เราจะบอกว่าถ้าทุกคนมีสติปัญญาใช้สติปัญญานะครับในการดำเนินชีวิต นะในการบริหารจัดการกิจการนะครับบ้านเมืองรัฐต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะระบาดนะรุนแรง นะแล้วเป็นการระบาดรอบใหม่ นะที่รุนแรงขึ้น แล้วเราเห็นเส้นทางนะครับของการระบาดรอบใหม่ที่รุนแรงขึ้นเนี่ย มันบ่งบอกมันเปิดเผยให้เห็นถึงความทุศีลนะความผิดศีลธรรม การทุจริตคอร์รัปชันนะครับและเรื่องของอบายมุขนะครับ นะในเรื่องของความเสื่อมทรามทั้งหลายนะครับที่เราเห็นข่าวสารอยู่ นะเช่นแหล่งปาร์ตี้ต่างๆนะครับการกินเที่ยวเล่นสนุกสนานโดยความประมาทโดยความมัวเมานะรวมถึงในเรื่องของการพนัน นะบ่อนต่างๆที่ปรากฏข่าวออกมา ในสังคมนะครับ เราต้องบอกว่าสิ่งนี้นะครับมันสะท้อนวิถีชีวิตสังคม ซึ่งผมเรียกว่าเป็นเมืองแห่งอวิชชา นะเมืองแห่งอวิชชาหรือว่าเมืองแห่งความไม่รู้ หรือว่าเมืองแห่งความลุ่มหลงก็แล้วแต่ นะ โควิด -19 เนี่ยนะถึงแม้ผู้คนจะบอกมันว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่สิ่งไม่ดีเนี่ยมันถูกขยายด้วยวิถีชีวิตของสังคม นะมันถูกขยายโดยวิถีของสังคม ที่อยู่บนความทุศีล อยู่ในเรื่องของความผิดศีลธรรม การทุจริตการคอร์รัปชัน นะครับในผู้ดูแล ผู้บริหารจัดการ นะครับผู้กำกับดูแล ควบคุม สังคมนะครับนั่นปฏิเสธไม่ได้นั่นคือกลุ่มชนชั้นนำอีลิท รวมถึงวิถีชีวิตนะครับของผู้คนในสังคมซึ่งเป็นชนชั้นกลางและล่างส่วนใหญ่ ซึ่ง มีความประมาทนะครับมีความมัวเมาอยู่ในการ กินเที่ยวเล่น อยู่ในอบายมุขนะครับ อยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้ สะท้อนนะครับนะผมสะท้อนนะถึง คำสอนนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับพ่อหลวงของเรา ในบทประพันธ์นะครับ พระมหาชนกนะครับ ซึ่งย้อนกลับไป นะที่เป็นบทพระราชนิพนธ์นะครับนะของในหลวงรัชกาลที่9นะท่านได้ให้มุมมอง นะครับความคิดที่น่าสนใจ ที่สะท้อนนะครับของวิถีชีวิตสังคมเมืองแห่งอวิชชานะครับ เรื่องราวนะในพระมหาชนกเนี่ยนะครับนะถ้าเรามองถึงความเพียรนะของพระมหาชนกนะ ที่ เจออุปสรรคปัญหานะท่านว่าย นะน้ำข้ามมหาสมุทรนะครับไม่ย่นย่อนะครับนะไม่ ทิ้งความเพียรนะเนื้อหาสาระสำคัญคือมุ่งที่ความเพียรในการทำความดีในการมุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่ง นะว่ายน้ำในขณะที่เรือล่ม ในขณะที่เรืออับปางลง ขณะที่บรรดาผู้คนนะครับที่อยู่ในเรือลำนั้นเนี่ย ได้จมน้ำบ้างนะครับถูกสัตว์ในมหาสมุทรนะจับกินไปบ้าง นะหมดความเพียรจมน้ำกันไปแต่พระมหาชนกนี่ว่ายตลอด จนเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น ก็สงสัยก็มาถามนะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับนะพระมหาชนกก็บอกกล่าวนะเล่าถึงความเพียรนะความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา จนสุดท้ายนี่เทพเทวดานะครับก็เรียกว่าช่วยเหลือ นะเรื่องราวนี้คือหลักสำคัญประการหนึ่ง แต่ในหลักสำคัญประการหนึ่งในบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกเนี่ย คือสะท้อนถึงเรื่องของ เมืองที่ว่ามิถิลานะครับนะซึ่ง เป็นเมืองที่ มี วิถีชีวิตสังคมเนี่ยแห่งความมัวเมาเรียกว่าเมืองแห่งอวิชชานะครับ เรื่องราวก็คือว่าในเมืองมิถิลานี้นะครับจะเห็นว่าผู้คนเนี่ยต่างเสพ นะครับกินบริโภค นะอยู่ในอบายมุขนะฮะ หลงอยู่ในเรื่องของ สุรานารีนะครับ การบันเทิงเริงรมต่างๆนะเขาเรียกว่าเกิดความมัวเมาลุ่มหลง เนี่ยครับนี่คือความหมายของเมืองอวิชชา ซึ่งสามารถสะท้อนวิถีชีวิตสังคมในปัจจุบันนี้ได้ดีเลยนะครับทั้งที่อยู่ในท่ามกลางของวิกฤตโควิด -19 เนี่ย นะก็กลับกลายว่าโควิด -19 เนี่ยการแพร่ระบาดรอบใหม่ของมันมาตามเส้นทาง ของความทุศีล ของการทุจริตคอร์รัปชัน ของอบายมุขนะครับในสังคมเลยฮะ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนยุคนี้ท่ามกลางโควิด -19 นะครับซึ่งไม่ได้มีความรู้สึกว่า มันจะเป็นภัยอันตรายอะไรนะหรือว่าควรจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำรงชีวิตนะครับให้มันมีสติปัญญามากขึ้น ให้เห็นถึงความไม่ประมาทถึงเพศภัยอันตรายของโรคระบาด แต่ผู้คนกลับใช้ชีวิตนะครับอยู่ท่ามกลางความทุศีลการทุจริตคอร์รัปชันและอบายมุขความมัวเมาความเสื่อม ในศีลธรรมในสังคมนะครับเปรียบเสมือนเมืองมิถิลาเมืองแห่งอวิชชานั่นเอง นอกจากนี้นะครับผู้คนในเมืองนะครับก็ยังแข่งแย่งนะครับเขาเรียกว่าอะไรฮะแข่งแย่งกันเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ การแตกสามัคคีนะครับนะแข่งแย่งกัน นะต่อสู้กันบ้านเมืองลุกเป็นไฟ นะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สะท้อนออกมานะในมุมมองในบทพระราชนิพนธ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งผมมองว่า เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาให้เห็นภาพได้ชัดเจน นะครับเป็นศิลปะนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นบอกเล่าเรื่องราวนะถึงวิถีชีวิตสังคมในปัจจุบันได้ดี นะทั้งในทั่วโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรา แต่เปรียบเทียบชื่อว่าเมืองมิถิลานะครับเมืองแห่งอวิชชา ความไม่รู้ความลุ่มหลงมัวเมา นั้นในบทพระราชนิพนธ์นะครับในพระมหาชนกเนี่ยนะครับ นะยังสะท้อนให้เห็นนะครับถึงความมัวเมาของการแข่งแย่ง นะในเมืองมิถิลาเนี่ยนะครับมีต้นมะม่วงนะครับต้นหนึ่ง นะมีผลนะ คราวนี้ในบรรดานะครับผู้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะที่ประกอบด้วย บุคคลจำนวนมากมายนับตั้งแต่บุคคลที่มีอำนาจในการบริหารจัดการบ้านเมือง นะครับนะผู้มีอำนาจต่างๆชนชั้นนำอิลิตนะครับรวมถึงชาวบ้านทั่วๆไปที่เราเรียกว่าชนชั้นกลางและล่างเนี่ย นะต่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในความลุ่มหลงมัวเมานะครับของการทุศีลทุจริตคอร์รัปชันอบายมุขต่างๆในสังคมเนี่ย ต่างก็ไปแย่งชิงผลประโยชน์นะครับในต้นมะม่วงเนี่ยนะครับ นี่คำเปรียบเปย นะแย่งชิงกันนะทั้งชนชั้นนำชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะแย่งชิงกันจนตั้งต้นมะม่วงนี่โค่นล้มนะ นี่คือความเป็นอวิชชาความไม่รู้ความลุ่มหลงมัวเมา การไม่สามารถที่จะทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยยั่งยืนแล้วให้ผลออกมา และรู้จักการแบ่งปันการกระจายนะครับการบริหารจัดการนะทรัพย์สินอย่างยั่งยืน ให้มีผลมะม่วงนะครับได้กินตลอดไป แต่ต่างฝ่ายต่างแย่งชิงกันนะเพราะความโลภความเห็นแก่ตัว นะความอยากได้อยากมีอยากเป็น นะครับในผลประโยชน์ต่างๆนะต่างฝ่ายต่างแย่งทุกคนนะครับในเมืองมิถิลาเนี่ย นะครับใช้ความโลภความเห็นแก่ตัว นะมีความมัวเมาจากอวิชชานะแย่งชิงผลมะม่วงกันนะครับจนต้นมะม่วงนี่โค่นล้มและตายในที่สุด นี่คือสิ่งสะท้อนที่ผมมองว่า นะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะที่ได้พระราชนิพนธ์พระมหาชนกเนี่ย ได้บอกเล่าเรื่องราวนะครับวิถีของสังคม โลกนะครับ ให้เห็นภาพได้ชัดเจน นะว่าโลกเราเนี่ยปกคลุมด้วยอวิชชาอย่างไร ซึ่งน่าสนใจนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะที่ไม่เคยนะได้อ่านนะเรื่องพระมหาชนกนะครับ ซึ่งเท่าที่ติดตามดูก็เดี๋ยวนี้มีทำออกมามากมายมีฉบับการ์ตูนก็มีนะครับสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับถึงผู้คนที่ประกอบด้วยอวิชชา ความไม่รู้ความลุ่มหลงความมัวเมา นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับ มาสะท้อนออกมาให้เห็น ในโควิด -19 แพร่ระบาดรอบใหม่ครั้งนี้นะครับ นั้นเปิดเผยให้เห็นถึงความทุศีลการทุจริตคอร์รัปชันอบายมุขในสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มนุษย์แก้ไขได้ ถ้ามนุษย์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แต่ถ้ามนุษย์ไม่แก้ไขนะครับผมก็เชื่อว่าธรรมชาติก็จะแก้ไข เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสัญญาณเตือน นะครับและเชื่อว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะหนักกว่านี้นะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ